ครับ สถานการณ์วันนี้นะครับเท่าที่ติดตามร่วมกับทางท่านผู้ในการสวนสัตว์ใหญ่นะครับตอนนี้หลินฮุ่ยก็เริ่มมีอาการนะครับเหมือนกับถ้าเทียบกับคนนะครับเหมือนกับคนท้องแก่มากแล้วนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยลดลงเหลือแค่128นะครับถ้าเทียบกับคราวที่แล้วตอนคลอดหลินปิงเนี่ยนะครับก็คงใช้เวลาอีกไม่กี่วันก็น่าจะคลอดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองกับท่านผอ.สวนสัตว์ใหญ่เนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปกราบนมัสการนะครับ พระเถรานุเถระนะครับซึ่ง ชาวจังหวัดเชียงใหม่และคนไทยทั่วประเทศเคารพนับถือนะครับเพื่อที่จะ ขอบารมีท่านนะครับให้คุ้มครองนะครับหลินฮุ่ยนะครับให้ปลอดภัยและก็ประสบความสำเร็จในการที่จะมอบของขวัญ ให้แก่คนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็ วันนี้ หลังจากที่ไปกราบนมัสการนะครับพระเถรานุเถระเกจิอาจารย์ทั้ง3องค์แล้วเนี่ยกลับมาก็เห็นอาการของหลินฮุ่ยนั้น เหมือนกับคนใกล้คลอดนะฮะดีใจครับ
อวัยวะเพศนะครับชัดเจน แฟนคลับเขียนมาใน Facebook เขียนมาในกระทู้องค์การสวนสัตว์นะครับว่าถ่ายทอดสดก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาเรียกว่า ประตูเตรียมเปิดแล้วนะครับ